โอ้ยยังไม่ทาปากเลย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอาตรงเนี้ยสวยแล้วสวยแล้ว
แต่งหน้าเมื่อกี้เอง
พี่ไปมันเกะกะเขาไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อเขาทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่มีที่เลย
ปายอยากได้ชุดใหม่เร็วๆแล้วเนี่ย
แหมพี่จอนเปลี่ยน
นะ
ใจขึ้นไปแล้วหลายใจอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวก็ไม่ส่งหนูก็เลยส่งเลย
ขวางเขาไหมอ่ะ
เปิดเข้ามาไหมคะ
ขยับก็ขยับอะไรแต่ไม่ขวางแบบเบียดเข้าไป
จะเป็นตากล้องบ้างแหม3 ปีแล้วเพิ่งจะมาเป็นตากล้อง
ต้องมาส่งหลานแล้วเหรอคะ
ส่งแล้ว บึ่งเรือมาเลย
เรือแล้ว
มีคนหนึ่งทางการ
ไหนทางการไม่มีเห็นมีใครทางการ
เฮ้ยพี่มา
มีเดินแถวหมอชิดนะเนี่ย
ชุดเนี้ยนะเดินแถว
เดินแถวหมอชิด
ชมพูว่าไม่รู้ใส่อะไรดี
มีใครมาหรือยังคะ
โซ่ทำไมจอดรถนานมากเลย
แต่งหน้า
นี่แต่งแล้วเหรอ
ไม่แต่งด้วยเหรอ
อุ้ยแรงอ่ะพี่โอ
อะไรอ่ะ
เปล่า
พี่โอบอกว่านี่แต่งแล้วเหรอ เดี๋ยวลงมาอีกแป๊บนึงค่ะจะขอเวลาก่อนขึ้นไป
ธรรมชาติ
ลุกธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่
sorry
เกลียดสำเนียงจังวะ เกลียดสำเนียงเลย ซ้อมไว้
ค่ะ
มาหาเลยพิเศษ
วัน
วันเกิดพี่ก้อย
อ๋อ
มาจากสุพรรณนะ
มาจากสุพรรณ
เอาอวยพรให้พี่เขาหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไปเลย
ถ่ายรูปหน่อย
เอาถ่ายรูปหน่อย
โอ้เดี๋ยว
ไม่เอาหน้าออกมาด้วย
เขาก็เอาออกไหมเอาแสงไหมเอาแสงไหมป้าแกน
เอามาอยู่ข้างหน้าหน่อยไม่ค่อยเห็นอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าเลยไหมคะ
ตรงไหนแสงดีวะเนี่ย
อ่ะแล้วก็มุดเข้าไปใหม่
คนใกล้กันหน่อยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวจะลง
นั่นเลย
ใจนะ
ค่ะมีความสุขมากนะคะ ร่ำรวยเงินทอง
เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับ
31มาไหมคะ
มา
พี่ออน
29อาจจะไปอ่ะ
เม็ด
อ๋อ29ด้วย
หัน
เออ
เพิ่งถ่ายเยอะ
สวยแล้วธรรมชาติดี ธรรมชาติดีออก
ไม่ต้องทาแล้วปาก
ไม่ต้องทาจริงๆจริงๆเอาแค่ลิปมันนิดนึงโรคอะไรวะ
ไหน
โอเคเนาะ
โลกอะไร
เนี่ยมันเป็นโรค
ไปด้วย
ปากแห้งเชียวทาลิปแบบ
ไปด้วย
เชิญจ้ะ
จ้า
ไปด้วย
ป้าแกไปคอนเสิร์ต
ไม่บาน
ไปเบอร์สแนล
ไปทุกงาน
ไปทุกงาน
ป้าแขกไปคอนเสิร์ตเหรอ
เนี่ยว่าป้าแก่นเขาใช้คุ้มสุด
ไปใช่ไหม
ขยับไปหน่อย
แล้ว
ขยับขยับให้ขยับ
ใครคุ้มอยู่คนเดียวเนี่ย
มาหาทั้งทีก็มาด้วยความ
อ่า
ไม้ตายเลยนะ
รัก ได้แล้วมีหลายใบ
มีหลายใบ
มีหลายใบกันซื้อสำรองให้
เอาเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
ค่ะอ้ออยู่ตรงกลาง
โอ๊ยอยากถ่ายกับเขาบ้าง
ทุกกล้องเลยไปเลย
พี่แขกเข้าดิถ่ายให้
ไปเลยไปเลยเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่ข้างหลังเขาเดินหน่อยค่ะขยับเข้ามา
ขยับเข้ามา
เรา
ไม่หันมาทางนี้อ่ะ
เข้ามา
ต้องหัน
ต้องหันมาทางนี้เนี่ย
ให้มาทางนี้
อ๋อ
เออใช่
ต้องหันมาทางนี้ค่ะจะได้สว่างด้วย
เออ
เออ
ต้องใครอ่ะ
กล้องใครคะป้าเงาะ
ต้องใครคะ จะได้หลบให้ถูก
ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่า
นี่แหละบอกแล้วหันหน้าทางนี้ถูกแล้ว
เอาค่ะ
จ้า
โบกเก็บโบกไปเลย
ป้าแขกเอาเลยค่ะป้าแขกเข้าเลยค่ะ
โบกไปเลย บอกมันหันมา
พี่จอยถ่ายให้ป้าแขกหน่อย
ป้าแขกเข้าไปหนูถ่ายให้เข้าไปเลย
ถ้าป้าแขก